สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่ที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมนะครับ วันนี้จะพามาชมระบบน้ำหยดนะครับ ที่ว่าบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม เพิ่งจะทำการติดตั้งไปเมื่อวานนี้เองครับ ก็ได้ทดสอบเรียบร้อยแล้วครับ แต่ตอนนี้นี่ได้ปิดระบบน้ำไปแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำได้ชุ่มฉ่ำไปแล้ว ก็ให้ดูเป็นระบบไปแล้วกันนะครับ จากการที่เราได้ทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เมนหนึ่งจุดนะครับ แบ่งออกเป็นสามเส้น เนี่ยครับ แต่ละเส้นก็ยาวประมาณสามสิบห้าเมตรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูตรงจุดข้อต่อนะครับ อ่า เรามีวาล์วหนึ่งตัวให้มาต่อสามทาง เพื่อที่จะไปด้านหน้าหนึ่งเส้น แล้วก็ตรงนี้จะมีอินทผลัมอยู่นะครับ เราก็เลยให้น้ำหยดเขาจุดหนึ่ง แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเส้นแรกนะครับ เราก็จะให้ อันนี้จะเป็นมะขามหวานนะครับ จุดหนึ่ง อันนี้เป็นต้นแสงจันทร์ ไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่าครับเนี่ย อีกหนึ่งจุดนะครับ อันนี้คือยังเส้นแรกอยู่นะครับ แล้วก็จะมาเจอมะขามหวาน มะขามหวานสองจุด มีห่างกันอยู่สิบหกเมตรนะครับ แล้วก็โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนของเรากำลังออกดอกเลยครับเนี่ย ก็ให้จุดหนึ่งครับ แต่เราทำร่องให้เขานะครับ เสียดายเนาะ ไม่ได้เปิดน้ำ พอดีเขาฉ่ำแล้วเลยปิดแล้วถึงมาทำคลิปทีหลังครับอันนี้ก็หนึ่งจุดสำหรับทับทิมนะครับ โป๊ยเซียนสามต้นจุดหนึ่ง อันนี้จะแถวสั้นๆครับ มาทับทิมมาโป๊ยเซียน แล้วก็มามะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ นี่จบละหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองกันครับ เมื่อกี้เราดูเส้นแรกไปแล้วนะครับอันนี้เส้นที่สองก็คือจะแยกสามทางไปด้านซ้ายมือนะครับนี่ครับ ก็จะมาเจอสามทางอีกตัวหนึ่งก็จะไปเส้นที่สามนะ แต่เราจะตรงไปด้านนี้ นะครับ ด้านนี้ก็จะผ่าน มันเบอรี่นะครับมันเบอรี่ ที่สุกไปจนหมดแล้วนะครับเนี่ย ก็จะผ่านยาวไปลักษณะเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็คือ จะผ่านทองอุไรผ่าน ฝรั่งกิมจูผ่านทองอุไรสลับกันไปนะครับ ผ่านสปอตไลท์นู่นนะครับยาวไปก็จะไปเจอ กับ ต้นทองอุไรที่กำลังเป็นพุ่มเลยครับ แล้วก็จะไปไปเจอโป๊ยเซียน เดี๋ยวผมซูมให้ดูแล้วกันเนาะ นี่ครับถ้าไกลๆจะเป็นโป๊ยเซียนนะ แล้วก็จะมีต้นกล้วยเส้นเส้นนี้ก็คือจะใช้จุก เยอะนิดนึงครับ เยอะกว่าเพราะว่าคือเส้นเขายาวกว่าเส้นแรกเยอะเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูเส้นที่สามกันครับเส้นที่สองก็ ยาวแต่ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวไปดูเส้นที่สามดีกว่านะครับ เมื่อกี้พาชมเส้นที่สองไปแล้วนะครับทีนี้ก็สามทางแยกมาซ้ายมือจะมาเจอข้องอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทองอุไรที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็จะไป อันนี้ก็จะมีผ่านมีจุดเยอะมากครับเพราะว่าเราเสริมเข้าไป อันนี้เป็นมันเบอรี่นะครับซึ่ง กำลังจะออกลูกใหม่อีกรอบแล้วครับเห็นบางจุดมีเขียวๆแล้ว ครับ สับปะรดอันนี้คือเราย้ายมาให้มาอยู่ในแนวท่อน้ำหยดนะครับ แล้วสับปะรด สอง ต้น เราก็จะให้น้ำหยดเขาตัวหนึ่งนะครับเส้นนี้จะใช้น้ำหยดเยอะมาก กล้วยเพิ่งเอามาใหม่ๆเลยครับนี่ครับ สับปะรดสี่ต้นกล้วยต้นหนึ่งสับปะรดสี่ต้นกล้วยต้นหนึ่งสลับไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปเลย อันนี้คือชุดแรกสามเส้นนะครับที่ลองทดสอบดู ผลปรากฏว่าน้ำไหลดีมากครับ ระบบน้ำหยดของเราดีมากเลย แดดอ่อนๆสักแปดโมงเช้านี่นะครับแดดยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็มีอันนู้นอันนู้นคือข้ามไปเส้นที่สองนะครับที่ทองอุไรกำลังสวยเลย เส้นที่สองเมื่อกี้นะครับที่ว่าไม่ได้พาชม แต่พาไปดูเส้นที่สามเพราะเส้นที่สามเนี่ยจะใช้ จุกน้ำหยดเยอะกว่าครับ ผ่านต้นกล้วย ต้นกล้วยชุดแรกที่เรามาปลูกทำคลิปไปตอนนี้กำลังออกลูกออกหลานนะครับ อันนี้ก็ออกหน่ออยู่สามนะครับเนี่ย แต่ต้นแม่เขาสูงเมตรกว่าๆเองครับ <laughs> แล้วก็ด้านหลัง ต่อมา นี่ครับเกือบสุดเส้นละ อันนี้ก็จะเป็น ชมพู่ ชมพู่อะไรเอ่ย ชมพู่น้ำดอกไม้อ่าชมพู่น้ำดอกไม้ จะชื่อคล้ายๆมะม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้จะเป็นน้อยหน่า ที่เราเพิ่งเพาะชำไป นี่แหละครับก็สุดแล้วพอเลยไปก็จะเป็นรั้วแล้วเป็นสับปะรดแต่เราไม่ได้ต่อไปนะครับ เราก็จะต่อไปด้านนี้ มีด้านตรงนู้นอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ด้านหลังผม อันนี้จะเยอะมากเลยครับตอนนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ จุกท่อน้ำหยดทุกอันนะครับ สั่งมาร้อยหนึ่งไม่พอตอนนี้สั่งไปอีกหนึ่งร้อย จากประเทศจีนกว่าจะมาถึงก็น่าจะประมาณสิบห้าวันนะครับ ก็คาดว่าจะไม่พอ เพราะว่าเราดูจากที่เราปลูกสับปะรดแล้วนะครับ เราก็จะย้ายอันอื่นที่ว่าต้องการน้ำเหมือนกันแต่เราไม่มีเวลาไปรด อย่างเช่นชะอมนะครับที่ว่าเราปลูกอยู่ริมรั้วที่ว่าเคยทำคลิปไป ต้องรดทุกวันเลยครับอันนั้นเราก็ไม่ไหว มันทำหลายหน้าที่แล้วทำคนเดียวครับมันก็เลยนั่น อันนี้ผมจะพา ชมที่เหลือนะครับ อันนี้ก็อีกโซนโซนเขาเรียกว่าโซนที่สองละ โซนที่สองนี่ยังไม่ได้ทำอะไรมาก แค่ว่าใส่จุกน้ำหยด ตามจุดเฉยๆครับยังไม่ได้แทรกเหมือนกับโซนแรกที่ว่ามี อ่าสับปะรดแทรกใช่ไหมครับแต่แต่โซนนี้นี่ยัง เพราะว่าขาดจุกน้ำหยดนี่แหละครับ ถ้าถ้าเกิดจุกน้ำหยดมาเราก็จะ เอาสับปะรดที่อยู่ริมรั้วมาลงเพิ่ม เขาจะได้รับน้ำไปด้วยนะครับไหนๆเราก็ปั๊มน้ำขึ้นมามีท่อน้ำและ แค่ว่าเพิ่มจุกน้ำหยดเข้าไปแล้วก็มา เอาเข้ามาเข้าแถว ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปรดน้ำเนาะ จะได้มีเวลาทำอย่างอื่นครับ เนื้อที่หกไร่สองงานนี่ทำคนเดียวนี่เหนื่อยนะครับ <laughs> ตอนแรกก็สนุกดีครับต้นต้นไม้ยังไม่เยอะ จากสามสิบ สี่สิบ หกสิบ เจ็ดสิบตอนนี้สองร้อยจะสามร้อยต้นแล้วโอ้โหรดน้ำทีหน้ามืดเลยครับผม เช้ายันเย็นเลยครับกว่าจะเสร็จ ก็เลยต้องต้องใช้น้ำหยดเขาช่วย อันนี้ทองไรอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ไม่ได้ถูกตัดแต่งนะครับเขาก็ยังออกดอกอยู่ที่เหลือนี่คือตัดแต่งเอาไปเพาะชำ ทำคลิปเพาะชำครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปตอน ที่ที่เขาละออกรากอะไรเลยนะ ยังไม่มีเวลาทำเลย โซนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยดีครับ ท่อท่อหมด เนี่ยครับ ทำทำแนวทำวาล์วทำอะไรไว้ แต่รอท่อ พี อี อีกหนึ่งม้วนครับสำหรับ แถวตรงนี้นี่นี่นี่ สำหรับสองแถวที่เหลือครับเนี่ย สองแถว เดี๋ยวต้องสั่งท่อ พี อี อีกม้วนหนึ่ง ส่วนด้าน เลยไปตรงนี้ ก็คือ ใส่ท่อไว้เฉยๆครับแต่ว่า จุกน้ำหยดยังไม่ได้ใส่เลย นี่ครับสามเส้นชุดนี้ พลาดไว้ก่อนเพราะว่าสั่งไปยังไม่มา สามเส้นเลย ส่วนสามเส้นชุดริมสุดอันนี้ใส่ไว้แล้ว ใส่เฉพาะ จุดนะครับยังไม่ได้ใส่ทุกจุด เนี่ย อันนี้น้ำยังน้ำค้างในท่อสายหยดอยู่ยังหยดอยู่เลย เห็นไหมฮะ น้ำค้างในท่อเฉยๆอันนี้ แต่เวลาเราปั๊มขึ้นมาจะหยดเร็วกว่านี้ครับ คือหยดประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเราก็ปิดเลย ไม่ได้ว่าปล่อยหยดอย่างนี้ทั้งวันนะครับ อันนี้มะขาม มะขามหวาน ต้นเพิ่งจะแค่นี้เองครับ อ๋อโทษทีครับไม่ใช่ อันนี้เป็นโซนมะขามยักษ์และมะขามหวาน นู่นต้นริบๆนู่น โซนตรงนี้จะเป็นมะขามยักษ์มีอยู่หกต้น นะครับ ครับผมเดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าระบบหยดน้ำเราเต็มรูปแบบเพราะตอนนี้บางจุดเราก็ยังไม่ได้ใส่เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวถ้าถ้าเสร็จแล้วจะเปิดน้ำให้ สวยๆแล้วถ่ายลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิป อัปเดต ระบบหยดน้ำของเราแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ